ในปี 2015 นั้นเรียกได้ว่า notebook นั้นมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้สวยงามมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ และอีกหนึ่ง notebook ที่น่าสนใจในปีนี้คงไม่พูดถึง HP Envy 13 ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง notebook ที่มาพร้อมกับดีไซน์ระดับพรีเมียม ดูหรูหราอีกทั้งน้ำหนักก็ค่อนข้างเบาค่ะ และบางเบาเพียงแค่ 12.95 มิลลิเมตรเท่านั้น ทำให้สะดวกต่อการใช้งาน หรือว่าจะพกพาออกไปใช้งานนอกบ้าน ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีค่ะ หน้าจอของ HP Envy 13 นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 13.3 นิ้ว มีให้เลือกทั้งแบบความละเอียดแบบ Full HD ค่ะ และแบบ QHD นั่นเอง สำหรับระบบเสียงของ HP Envy 13 นั้นจะมากับระบบเสียงคุณภาพของ Bang & Olufsen ที่ถือว่าดีต่อการใช้งานทั่วไป และในด้านของความบันเทิง การดูหนังฟังเพลง ก็ทำได้อย่างดีเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคีย์บอร์ดของตัวเครื่องก็มาพร้อมกับไฟ LED ค่ะ ที่ช่วยเอื้อต่อการใช้งานได้เป็นอย่างดี ทัชแพดก็มีขนาดใหญ่ ทำให้เวลาทำงานหรือว่าการพิมพ์งานนั้นสามารถใช้งานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับสเปคของตัว HP Envy 13 นั้นจะมาพร้อมกับ Intel Gen 6 Skylake รุ่นใหม่ล่าสุด ที่มีให้เลือกทั้งแบบรุ่นที่เป็น Core i5 หรือว่าจะเป็นในรุ่น Core i7 ค่ะ หน่วยความจำแรมก็มีตัวเลือกมากสุดอยู่ที่ขนาด8 GB มีแหล่งเก็บข้อมูลแบบ SSD ความจุ 256 GB ค่ะ สำหรับการ์ดจอนั้นเป็น Intel HD 520 ที่ติดมากับ Intel Skylake ค่ะ เรียกได้ว่า HP Envy 13 นั้นเป็น Ultrabook ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติที่ดี และครบครันต่อการใช้งานมากจริงๆ ค่ะสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนั้นถือว่าเป็นพอร์ตมาตรฐานในกลุ่มของ Ultrabook ที่ให้มาครบครันและเพียงพอต่อการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็น USB 3.0 หรือว่าพอร์ต HDMI ที่ไว้สำหรับต่อจอแยกออกมา ยังมีในส่วนของ card reader ที่ให้มาด้วยอีกค่ะ ที่สำคัญนะคะ HP Envy 13 ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 10 ลิขสิทธิ์ พร้อมจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง HP นั่นก็คือระบบประกัน On-Site Service ที่ให้ระยะเวลาถึง 2 ปีเต็มด้วยกันค่ะ แบตเตอรี่ของตัวเครื่องนั้นก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์ค่ะ ที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานกว่า 8 ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียว ซึ่งถือได้ว่า HP Envy 13 นั้น เป็นอีกหนึ่ง notebook ที่น่าสนใจรุ่นล่าสุดจากทาง HP ที่มาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบในการใช้งานเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยจะสนนราคาอยู่ที่ 33,900 บาทสำหรับในรุ่น Core i5 ความละเอียดแบบ Full HD ค่ะ และสำหรับในรุ่น Core i7 ความละเอียดแบบ QHD นั้นจะสนนราคาอยู่ที่ 39,900 บาทนั่นเองค่ะ
ครับก็อย่าลืมอ่านบทความจาก NotebookSPEC กดได้เลยตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็ติดตามวิดีโอดีๆ ข่าวสารดีๆ กันจากทาง NotebookSPEC แล้วก็ผมแอดมินบิ๊กนะครับ กดเลยกดเลยกดเลย เดี๋ยวมีของมาแจกแน่นอนนะครับสองอันนี้กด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 แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย